ครับทุกสิ่งได้ดั่งใจนึกที่ชัยพฤกษ์เกษตรจันทบุรีในทุกๆสาขาที่ใกล้บ้านท่านก่อนอื่นเรามาดูประเด็นในเรื่องข่าวสารด้านการตลาดนะครับคือสรุป จากจะเป็นข้อมูลให้กับพี่น้องเกษตรกรได้เห็นภาพสำหรับทุเรียน ขณะนี้ทุเรียนรุ่นที่บานมาตั้งแต่ในช่วงของ เดือน ธันวาคมก็เก็บเกี่ยวไปแล้วส่วนหนึ่ง แล้วก็ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ราคาที่ดีนะครับ เวลานี้สิ่งที่กำลังจะเป็นทุเรียนชุดใหญ่ ก็คือชุดที่บานอยู่ในเดือนมกราคม เดือนมกราคมนั้นเราจะพบเห็นว่าบางส่วนบานอยู่ในช่วงวันที่ 5 ถึงวันที่ 10 บางสวนบานอยู่ในช่วงของวันที่ 10 ถึงวันที่ 15 ตอนนี้ราคาก็อยู่ในเกณฑ์200 เศษๆนะครับ ยังอยู่ในระดับ 200 ขึ้น ซึ่งก็แล้วแต่บรรดาลงในภายใต้เงื่อนไข บางคนก็ซื้อ 220 อาจจะมีเกรดน้ำหนักมี 6 กิโลได้ บางสวนก็อาจจะซื้อ 230 น้ำหนักก็อยู่ที่ไม่เกิน 5 กิโลครึ่งหรือ 5 กิโลก็แล้วแต่เงื่อนไข ก็ยังอยู่ในราคานี้ครับ ถามว่ามีปริมาณมากไหม ผมตอบแบบตรงไปตรงมานะครับ คือที่ผ่านมาเนี่ยเราค่อนข้างจะไม่กล้าแนะนำเพราะว่าตัวเลขเนี่ย มันเป็นตัวเลขที่ทางราชการเขาได้มีการสรุป แต่จากความจริงที่เราได้มีโอกาสไปในหลายพื้นที่บอกได้เลยว่า ผลผลิตทุเรียนปีนี้น้อยมาก ผมมีโอกาสได้ไปกับในส่วนของทีมงานบริษัท ในหลายอำเภอก็พบว่าปริมาณทุเรียนน้อยมากครับ ดังนั้นก็ขอให้ดูแลกันให้ดี และก็ดูแลกันในด้านของการเพิ่มปริมาณขนาดน้ำหนักเนี่ยเนื่องจากจำนวนผลน้อย บางครั้งความจำเป็น เช่นการใส่ปุ๋ยการบำรุงก็อาจจะต้องลดลง เพราะไม่เช่นนั้นมันจะกลายเป็นจัมโบ้ก็จะสูญเสียราคาอีก แต่ถ้าเราทำน้ำหนักขึ้นไปแล้วไม่เกินน้ำหนักเกณฑ์ ที่บริษัทต้องการก็จะถือเป็นเรื่องที่ดี ในด้านของมังคุดนะทุเรียนนั้น ยังคงอยู่ในสภาวะที่หลายลง เพิ่งจะเริ่มเปิดตัวมาแล้ว ได้ทุเรียนไม่เต็มประสิทธิภาพ ก็ต้องสู้ราคากันต่อไป เพราะฉะนั้นผมก็เชื่อว่าสถานะราคายังเป็นเช่นนี้ต่อไปอีกระยะหนึ่งนะครับท่านที่ได้คุณภาพ ส่วนในด้านของรูปทรงที่ไม่ได้ เราก็หันไปทำทุเรียนตลาดภายใน เน้นภายในคือภูเบ่ง เนื้อเหลืองกรอบแข็งหวานมัน เราอาจจะต้องเก็บเกี่ยวให้ช้าออกไปอีกนิดนึง เพื่อให้ได้น้ำหนักเพิ่มขึ้น คุณภาพเนื้อภายในเพิ่มขึ้น แล้วก็เป็นทุเรียนแกะภายในราคาก็ไม่ได้ ต่ำกว่าราคาส่งออกนะครับบางครั้งสูงกว่าถึงกิโลกรัมละ5บาท ส่วนในด้านของ มังคุดเท่าที่ทราบนะครับบางพื้นที่อาจจะมีราคาที่อ่อนตัวลง บางพื้นที่ที่เป็นจุดยุทธศาสตร์จุดที่มีการรับซื้อก็จะมีการแข่งขันก็120บาท ต่อกิโลกรัม บางพื้นที่ก็อาจจะ110บาทแต่ว่าในส่วนของตรงนั้นเนี่ย ถ้าเป็นมังคุดที่คุณภาพดีเราก็จะได้น้ำหนักทั้งหมด หมายความว่าเราเก็บเกี่ยวมาเนี่ยคัดแล้วตกไซส์น้อยเราก็จะได้ราคาได้มูลค่าถามว่าราคาจะเป็นอย่างไรต่อไปก็ต้องอ่อนตัวลงครับตามภาวะผลผลิตในส่วนของมังคุดถามว่าชุดใหญ่ชุดแรกคือเดือนเมษา ชุดที่2คือเดือนพฤษภา และชุดที่3คือมิถุนาชุดไหนที่ได้ราคาสูงสุดก็ชุดเมษาราคาจะอ่อนตัวลงในเดือนพฤษภาเพราะมีปริมาณที่มาก ดังนั้นใครที่มีชุดเดือนเมษายนก็ถือว่าเป็นส่วนที่มีรายได้ที่ดีนะครับอันนี้สำหรับในส่วนของมังคุดลำไยเองปีนี้เท่าที่ได้รับแจ้งนะครับราคาที่ผ่านมาในเดือนมีนาคม ในเทศกาลเชงเม้งราคาก็ไม่ได้ว่าเสียหายมากแต่ก็ไม่ใช่ว่าดีนะครับอยู่ในระดับ30บาทเศษๆก็เรียกว่าพออยู่ได้ อันนี้เป็นในส่วนของ ราคาของไม้ผลที่เป็นไม้ผลเพื่อการส่งออกในบ้านเรา พี่น้องเกษตรกรครับในช่วงของสงกรานต์ปีนี้เนี่ยก็อยากจะเรียนนะครับว่า ร้านชัยพฤกษ์ในหลายๆสาขาก็อาจจะมีการหยุดให้บริการอย่างเช่นชัยพฤกษ์เกษตร Drive to ในช่วงของ วันที่ 12 อาจจะเปิดแค่ช่วงบ่าย ท่านที่ต้องการสินค้าสำรองไว้นะครับ13 14 15เนี่ยจะหยุด3วัน ในหลายๆสาขาเพราะฉะนั้นวันนี้พรุ่งนี้เนี่ยไปเตรียมปัจจัยไว้ก่อน แล้วเราก็ จะได้มีสารเคมีที่จำเป็นสำหรับการป้องกันความเสียหายของผลผลิต บางสาขาอาจจะปิดน้อยกว่าซึ่ง เพื่อให้ดีที่สุดผมก็เรียนว่า10วันนี้11วันนี้ นะครับ12อีกครึ่งวัน เราก็หาซื้อกันได้ในทุกสาขาครับแล้วก็อย่าลืมนะครับรายการพิเศษของทีมเกษตร5ลิตรแถม1ลิตร20ลิตรแถม5ลิตรยังอยู่รับสิทธิ์กันได้วันนี้ที่ชัยพฤกษ์เกษตรจันทบุรีในทุกๆสาขาที่ท่านใช้บริการอยู่ครับ สำหรับประเด็นสาระในเช้าวันนี้นะครับก็จะเป็นประเด็นในส่วนของมังคุดคือทุกๆวันพุธเนี่ยเราก็จะมีพืชเศรษฐกิจของเราก็คือมังคุด และประเด็นของมังคุดก็คือเหตุการณ์ที่เริ่มเกิดขึ้นและก็จะเกิดขึ้นรุนแรงขึ้นจากนี้ไปอันเป็นความสูญเสียรายได้ของพี่น้องเกษตรกรผู้ปลูกมังคุดนั่นก็คืออาการ ก้นจีบถ้าพูดกันภาษาชาวสวนก็อาจจะดูง่ายนิดนึงครับตูดจีบ ถามว่าเกิดจากอะไร หลายท่านก็ตอบได้ครับว่าใช่มันเกิดจากอากาศร้อนอากาศแห้งแล้ง มันก็เลยขาดน้ำก็เลยแสดงอาการก้นจีบหรือตูดจีบ อันนี้ก็คือสิ่งหนึ่งที่เราพอทราบ แต่สิ่งหนึ่งที่เราอยากจะรู้ต่อไปก็ว่าแล้วเรามันจะป้องกันได้อย่างไรเราจะแก้ไขปัญหาตรงนี้ได้อย่างไรเพราะ วันนี้ราคามังคุดอยู่ที่120 บาท130 บาทต่อกิโลกรัม ถ้ามังคุดตูดจีบไปก็เหลือแค่50 บาท คือเป็นตกไซส์หรืออาจจะราคาเปลี่ยนแปลงกว่านี้ในวันนี้ก็ได้ นั่นคือความเสียหาย อาการก้นจีบหรืออาการตูดจีบนั้นเป็นลักษณะพฤติกรรมที่เรามักจะพบกับมังคุดในตลอดช่วงเดือนเมษายนซึ่งเป็นช่วงที่อากาศร้อนแห้งแล้ง ถามว่า ทำไมเขาถึงแสดงอาการก้นจีบหรือตูดจีบ พี่น้องเกษตรกรครับท่านต้องเข้าใจอยู่เรื่องหนึ่งถ้าท่านเป็นผู้ที่ติดตามรายการวิทยุของเราท่านจะเป็นผู้มีความรู้ความเข้าใจ ผมได้อธิบายไปแล้วนะครับว่าในส่วนของรอยต่อระหว่างขั้วของผลมังคุดระหว่างด้านบนด้านล่างตรงตำแหน่งที่เราใช้ปลิดบิดเพื่อเก็บเกี่ยวนั้นเขาจะมีเนื้อเยื่อพิเศษนะครับคำว่าเนื้อเยื่อพิเศษนั้นหมายถึงว่าเขาสามารถที่จะดูดซับความชื้นจากอากาศเข้ามาได้ และในขณะเดียวกันเขาก็สามารถที่จะคาย น้ำหรือความชื้นออกจากในตำแหน่งตรงขั้วนั้นได้ นี่คือประเด็นจุดสำคัญเพราะฉะนั้นเมื่อในสภาวะที่ความชื้นสัมผัสในอากาศต่ำ กระแสลมแรงความร้อนความแห้งแล้ง เกิดขึ้นในขณะที่ด้านล่าง ซึ่งถือว่าเป็นหลักการสำคัญก็คือระบบรากไม่สามารถดูดซับน้ำขึ้นมาได้อย่างเพียงพอ คือเราต้องเข้าใจโครงสร้างว่ามังคุดนั้นเขาอาจจะเป็นไม้เนื้อแข็ง การเคลื่อนตัวของน้ำขึ้นไปนั้นค่อนข้างจะช้าหรือบางครั้งในดินมีน้ำน้อย ที่เป็นปัจจัยสำคัญอีกส่วนหนึ่งก็คือรัศมีวงรอบนอกเราให้น้ำแค่ภายในแต่จากชายทรงพุ่มออกไปเนี่ยไม่ได้รับน้ำก็เท่ากับว่าระบบรากที่มีประสิทธิภาพนั้นถูก ความร้อนความแห้งแล้ง นี่คือมูลเหตุ หมายความว่าด้านบนสูญเสียมากด้านล่างส่งขึ้นไปไม่ได้ก็แสดงอาการก้นจีบหรือตูดจีบ ถ้าเราย้อนข้อมูลกลับไปในช่วงของการเตรียมสภาพสวนเตรียมสภาพต้น พี่น้องเกษตรกรหลายท่านนะครับก็บอกว่า หมอทุเรียนก็ฉันก็ทำตามคำแนะนำของที่เขาแนะนำว่าเราเก็บใบไว้เยอะทีเดียวนะครับเก็บใบไว้ในทรงพุ่มไว้ในโคน น้ำก็ให้เต็มที่ก็ทำไมมันยังตูดจีบอีก พี่น้องเกษตรกรครับ แสดงว่าท่านไม่ได้ติดตามรายการตรงนี้อย่างละเอียดถี่ถ้วนผมอธิบายไว้แล้วว่า เรา ในช่วงของการพัฒนาผลเราจะต้องเอาเศษใบเศษวัสดุภายในสวนเนี่ยเอาไปปกป้องคุ้มครองด้านนอกของทรงพุ่มมิใช่ให้อยู่ในโคน มีผู้เชี่ยวชาญมีนักวิชาการก็แนะนำว่าให้เก็บไว้ให้หมด อันนั้นก็อาจจะเป็นในมุมของนักวิชาการแต่ผมเองไม่ใช่นักวิชาการนะครับเป็นผู้ที่ทำงานศึกษาวิจัยและก็ตรวจสอบข้อมูลตรงนี้เราพบว่ามังคุดที่นำเอาใบเอาเศษวัสดุไปคลุมอยู่ด้านนอกรอบรัศมีทรงพุ่มด้านนอก จะเป็นตัวปกป้องคุ้มครองและลดการสูญเสียความชื้น ในขณะเดียวกันก็จะทำให้ระบบรากภายในทรงพุ่มเนี่ยมีประสิทธิภาพอากาศถ่ายเทเวลาที่เราใส่ปุ๋ยผลก็จะโตเร็วการให้น้ำรากก็สามารถที่จะรับได้ดีอันนี้คือสิ่งที่เราทำงานวิจัยมาเพราะฉะนั้นถ้าสวนใดก็ตามที่ไว้ด้านนอกรก นะครับ มีเศษวัสดุคลุม ประการที่3ที่ผมได้อธิบายไว้แล้วว่าเราจะต้องดันกิ่งหรือดันทรงพุ่มขึ้นถ้าในกรณีที่เป็นทรงพุ่มปิด เพื่อเปิดให้รัศมีน้ำกระจายออกไป แล้วก็การให้น้ำอย่างสม่ำเสมอต่อเนื่องไม่ได้เอาสูตรของทุเรียนมาว่ามังคุดจะสุกแล้วอดน้ำแล้วมันจะสุกแก่ไวไม่ใช่เลยนะครับมันคนละพฤติกรรมกัน เพราะฉะนั้น ในความหมายที่ผมเองกำลังอยากจะนำเรียนว่าเรายังมีเวลาแก้ไข ก็คือเราจะต้องปรับรัศมีน้ำให้กระจายออกนอกทรงพุ่มเราปรับความถี่นะครับการให้น้ำเนี่ยถ้าจะให้ตอนไหนก็ได้ที่ให้น้ำสูญเสียน้อยที่สุด คำว่าสูญเสียน้อยจากแรงลม จากอัตราความร้อนความแห้งแล้ง มังคุดเป็นพืชที่มีระบบรากลึกลึกเกือบถึง80เซนเพราะฉะนั้น อย่างกรณีที่เราให้พืชอื่นแล้วเขาก็ซึมเข้ามาอันนั้นได้จะไม่พบ เราเคยศึกษาว่าแม้แต่หัวจ่ายน้ำที่เป็นหัวมินิสปริงเกอร์ก็ เป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้น้ำไม่เพียงพอ ประเด็นทั้งหมดเนี่ย มันเกิดจากการสูญเสีย จากพื้นดิน การที่น้ำไม่สามารถลงไปในพื้นดินได้ลึกพอแล้วก็เป็นเรื่องของอัตราการสูญเสียต่อรายวันเพราะว่าในพื้นที่รอบนอกทรงพุ่มเนี่ยอัตราการสูญเสียของน้ำเนี่ยจะประมาณ 3.5 ลิตรถึง 4 ลิตรต่อพื้นที่ 1 ตารางเมตรในเวลานี้ แต่ถ้าหากว่าเรามีวัสดุคลุม เรามีวัชพืช เรามีในส่วนของการปกป้องคุ้มครองอัตราการสูญเสียของน้ำก็อยู่ที่ประมาณ2 ลิตรครึ่งถึง3 ลิตรต่อพื้นที่1ตารางเมตรนี่คือแนวทางที่เราทำได้ ช่วงนี้ฝากสิ่งที่ดีๆสักครู่หนึ่งก่อนครับ
โอ๊ย ตัดทุเรียนทีไรไม่ได้ราคา มีแต่ราดำ นั่นก็เพี้ยแป้ง โน่นก็เพี้ยหอย จะแก้ยังไงดี
แก้ไขได้ด้วยการใช้ยาเชื้อบูเวลิน บูเวลินกำจัดเพลี้ยแป้งและไลซินัสกำจัดเพลี้ยหอย แต่ถ้าใช้ร่วมกันจะได้ผลสูงสุด
แล้วใช้อย่างไรล่ะ
ใช้บูเวลินที่อัตรา 500-800 กรัม ต่อน้ำ 200 ลิตร เมื่อพบการระบาดแล้ว หรือใช้อัตรา 300 กรัม ร่วมกับสารกำจัดแมลง จะได้ผลเร็วและคุมได้นานกว่า อ้อแล้วอย่าลืมใช้สารจับใบซีลอนด้วยนะ ทั้งบูเวลินและไลซินัส สินค้าชีวภัณฑ์คุณภาพ จากบริษัทแอปพลายเคมประเทศไทยจำกัด
แล้วหาซื้อได้ที่ไหนล่ะ
ที่ร้านชัยพฤกษ์เกษตรจันทบุรีทุกสาขา และร้านเคมีเกษตรใกล้บ้านท่าน
2,000นะพืชโตเร็ววันฉันก็รวยทันใจ สีเนอก้อน2,000นาใช้นาใช้จากเอราวัณเคมีเกษตรฉันไม่อยากจะเซแม่ไม่อยากจะบอกเลยว่าที่ไม้พ่นฉันดกดีอย่างเงี้ยเพราะใช้สีเนอก้อน2,000 <laughs> สวนฉันก็ใช้สีเนอก้อน2,000ใช้ได้กับไม้ผลทุกชนิดเช่นทุเรียนส้มมังคุดเงาะมีสาร amino acid จากธรรมชาติสาหร่ายทะเลสกัดพร้อมธาตุอาหารที่จำเป็นสำหรับพืชเร่งการสะสมอาหารกระตุ้นการออกดอกการเจริญเติบโตเสริมสร้างกระบวนการทำงานของเอนไซม์ของแท้สำเร็จรูปจากบริษัทไซโฟประเทศอิตาลีจำหน่ายโดยบริษัทเอราวัณเคมีเกษตรจะมั่นใจใช้เคมีเกษตรคุณภาพมาตรฐานบริษัทเอราวัณ
ต่อจากนี้ไปท่านจะได้พบกับสาระดีมีคุณค่าจากทีมเกษตร
ขณะนี้พี่น้องชาวสวนจะพบว่าผลของทุเรียน เงาะ ลำไย มังคุด หรือผลไม้อื่นๆ จะชะงักการเจริญเติบโต ถ้าต้นเกิดการแตกใบอ่อน หรือขาดความสมบูรณ์ โดยจะแสดงอาการน้ำแดง หูแดง ผลบิดเบี้ยว และหลุดร่วง
อาการนี้สามารถแก้ไขได้ด้วยสูตรขยายผลจากทีมเกษตร ใช้ดีไนเตรตที่อัตรา 100 ซีซี ผสมน้ำ 200 ลิตร รวมกับโมฟรุต 300 ซีซี ปุ๋ยยูเรีย 4600 300 กรัม และสารจับใบซูเปอร์แอคชั่น 200 ซีซี ฉีดพ่นที่ผลใบทุกๆ 10-15 วัน จนผลโตเต็มที่
โมฟรุตดีไนเตรตและซุปเปอร์แอคชั่นสินค้าคุณภาพมีจำหน่ายที่ชัยพฤกษ์เกษตรจันทบุรีทุกสาขา
โทนิก อะโทนิกคือสาร NC พิเศษที่เข้มข้นและมากด้วยคุณภาพที่อยู่คู่กับเกษตรกรตลอดมา เพราะอะโทนิกได้รับการพัฒนาให้เป็นสารพลังงาน ส่งเสริมการสร้างราก กระตุ้นการแตกใบและดอก ส่งเสริมการเจริญเติบโตของผลเป็นอย่างดี โดยเฉพาะอย่างยิ่งที่ในสภาพดินฟ้าอากาศแปรปรวน ใช้อะโทนิกที่อัตรา 2-10 ซีซีต่อน้ำ 20 ลิตร เป็นประจำ เพื่อผลของท่านจะได้โตไว ให้ผลดกรูปทรงดี บริษัทเจียไตจำกัดนำสิ่งดีๆ สู่เกษตรกร
ไพราคอไพราคอไพราคอสารป้องกันและกำจัดเชื้อราออกฤทธิ์ป้องกันและรักษาไพราคอระยะปลอดฝนสั้นดูดซึมเข้าสู่ใบพืชได้อย่างรวดเร็วยับยั้งการระบาดของโรคใบติดใบไหม้แอนเทรคโนสและราสีชมพูในทุเรียนได้อย่างมีประสิทธิภาพทุเรียนปลอดโรคชาวสวนถูกใจใช้ไพราคอสินค้าคุณภาพจากบริษัทกรีนลีฟจำกัด
ครับท่านสามารถที่จะหาซื้อในผลิตภัณฑ์ต่างๆเหล่านี้ได้นะครับที่ชัยพฤกษ์เกษตรจันทบุรีในทุกๆสาขาที่ใกล้บ้านท่าน ส่วนในด้านของ การแก้ไข อันนี้คือการป้องกันนะครับไม่ให้เกิดอาการตูดจีบเพิ่มขึ้น ปรับน้ำให้ทีให้น้ำให้มากสร้างความชื้นในสวนหาวัสดุมาคลุมหรือพรางในด้านนอก ในเมื่อก่อนเราเคยมีงานวิจัยอยู่เรื่องหนึ่งก็คือ การนำเอาพืชมาช่วย กรณีมังคุดที่เป็นดินทรายเราก็ลองนำเอากล้วยไข่มาปลูกนะครับนอกทรงพุ่ม อาจจะเป็น4มุม5มุมอะไรก็แล้วแต่ปรากฏว่า มีผลต่อการช่วยได้ทีเดียวนะครับกับการที่จะทำให้มังคุดลดอาการก้นจีบหรือตูดจีบ ส่วนการที่ถ้าเขาเกิดเหตุการณ์เช่นนี้ขึ้นมาแล้ว เราจะลดความเสียหายได้ไหม เรื่องนี้ก็เป็นคำถามตั้งแต่ในอดีตจนถึงปัจจุบัน ผมเรียนอย่างนี้ว่าเราสามารถทำได้ แต่ว่าอาจจะเป็นภาระของพี่น้องเกษตรกรคือย้อนกลับไปที่ข้อมูลในเบื้องต้นแล้วนะครับว่าตรงรอยต่อระหว่างขั้วบนกับขั้วล่างของผลมังคุดตรงที่เราบิดเก็บเกี่ยวเนี่ยมันมีเนื้อเยื่อพิเศษ สังเกตไหมครับว่าถ้าฝนตกความชื้นสูง จะไม่มีอาการก้นจีบหรือไม่มีอาการตูดจีบ แต่ถ้าร้อนแห้งแล้งจะเป็นมาก และยิ่งถ้าเป็นอยู่ในส่วนของใบไม่ดีก็ยิ่งเป็นหนักเข้าไปอีกเพราะไม่มีใบพลางแสง มังคุดในพุ่มก็จะไม่ค่อยเป็น เพราะฉะนั้นสิ่งที่เราสามารถจะช่วยได้นะครับก็คือการพ่นน้ำ การจับมังคุดอาบน้ำเป็นเรื่องที่หลายท่านอาจจะฟังแล้วหัวเราะหรือขำ แต่เรื่องนี้เป็นเรื่องจริงครับ เรามีงานวิจัยที่ทำการศึกษาและก็มีพี่น้องเกษตรกรสามารถเอาไปใช้ประโยชน์ได้ คือถึงแม้ว่าในช่วงวิกฤตคับขันเช่นนี้เนี่ย สวนที่มีระบบสปริงเกอร์ด้านบน พอปล่อยน้ำมังคุดจะไม่มีตูดจีบเลยหรือไม่มีอาการก้นจีบเลย นั่นคือส่วนหนึ่งถ้าเราไม่มี เราก็จะต้องในส่วนของการพ่นน้ำ การพ่นน้ำเนี่ยให้เราเข้าใจครับว่าเราไม่ได้ไปอาศัยอะไรพ่นในลักษณะที่ให้น้ำเข้าไปโดนผลไปโดน ตรงขั้วผลโดยตรงก็เรียกว่า พ่นน้ำเปล่า บางท่านบอกโอ้ยทำไม่ไหวหรอกคือไม่ไหวก็ต้องไม่ไหวครับ แต่ถ้าไหว ท่านช่วยได้จริงๆมีพี่น้องเกษตรกรท่านหนึ่ง บอกว่า พยายามที่จะอัดน้ำพยายามเพิ่มน้ำพยายามที่จะให้น้ำที ถามว่าช่วยได้ไหมคำตอบคือช่วยไม่ได้ครับ อาจจะช่วยได้รุ่นหลัง มังคุดรุ่นหลังอาจจะยังไม่เป็นแต่รุ่นที่เป็นแล้ว ไม่สามารถที่จะช่วยได้ อันนี้คือยืนยันได้เลยว่าช่วยไม่ได้ถ้าเขาเกิดอาการก้นจีบเล็กน้อยแล้ว ดังนั้นวิธีเดียวที่ทำได้คือจับมังคุดอาบน้ำคือการพ่นน้ำ พ่นตอนที่อากาศไม่ร้อนไม่แห้งแล้งครับอาจจะพ่นตอนเย็นตอนกลางคืนตอนเช้าก็แล้วแต่ความสามารถของพี่น้องเกษตรกรก็แล้วกัน เราก็ใช้เครื่องพ่นยาให้มันหยาบสักนิดหนึ่งเจาะรูให้ใหญ่แล้วก็ใช้ปั๊มพ่นแค่ ครั้งหนึ่งช่วยได้เลยนะครับ น้ำหนักก็จะไม่หายปกติแล้วมังคุดเนี่ยจะ จากอาการผลเต็มผลตึง ก้นเต็ม กับอาการก้นเหี่ยวน้ำหนักจะหายถึง12กรัมถึง18กรัมต่อผล เพราะฉะนั้นการพ่นเนี่ยไม่ใช่ว่าได้ประโยชน์แค่ไปลดอาการ ก้นจีบยังได้ให้น้ำหนักของเขา แต่เราต้องทำในช่วงที่ความร้อนความแห้งแล้งไม่สูงนักเพราะถ้าเราพ่นไปเขาเปียกได้นานเขาก็จะซึมซับอันนี้คือแนวทางไหนๆจะพ่นแล้วเนี่ยมันมีตัวปัจจัยที่อะไรจะเพิ่มได้ไหมก็มีปุ๋ยยูเรียเราอาจจะใส่สัก3ขีด5ขีดนะครับมีในส่วนของแคลเซียม เดียวอาจจะมีตัวซุปเปอร์ดีหรือมีดีไนเตรตมีอะโทนิกอะไรพวกนี้มีพลังงาน เราก็ใส่ได้ แต่มันเป็นการสิ้นเปลือง อันนั้นคือทำเพิ่มคุณภาพเพราะฉะนั้น ถ้าท่านคิดว่าเราจะพ่นน้ำไม่ควรใส่อะไรแต่ถ้าจะพ่นบำรุงอันนี้ใส่ได้เพราะอะไรเวลาที่เราพ่นน้ำเนี่ยเราต้องใช้น้ำในปริมาณที่มากนะครับจึงไม่อยากจะแนะนำให้ท่านเสียต้นทุนมากนี่คือสิ่งที่สามารถลดความเสียหายได้เร็วที่สุด ถามว่าแล้วเราต้องพ่นเท่าไหร่ อันนี้เนี่ยมันอยู่ที่สถานการณ์ในแต่ละสวน เราพ่นไปเช้านี้เย็นนี้คืนนี้ แล้วเราไปดูก้นมันยังไม่เต็มเราก็พ่นใหม่ พอพ่นใหม่ เราก็จะพบว่าก้นก็จะเต็มขึ้นก้นก็จะเต็มขึ้นเราก็หยุดพัก แต่ คำว่าหยุดพักก็คือเป็นการแก้ปัญหาเฉพาะหน้าเนี่ย ส่วนน้ำในภาคพื้นดินเราก็จะต้องดำเนินการตามที่ได้อธิบายมาเพิ่มเวลาเพิ่มรัศมีการเพิ่มรัศมีเป็นเรื่องสำคัญมากนะครับก็ฝากไว้เป็นเทคนิคว่าถ้าจะป้องกันก็คือน้ำทางพื้นดิน แต่ถ้าเริ่มพบความเสียหายเล็กน้อยการจับมังคุดอาบน้ำหรือการพ่นน้ำ เป็นวิธีที่ดีที่สุดเร็วที่สุดและก็ช่วยท่านได้ดีที่สุดเช่นเดียวกัน กับการแก้ไขหรือการป้องกัน อาการมังคุดก้นจีบหรือตูดจีบ เรามาดูประกาศเตือนนะครับในส่วนของกรมอุตุนิยมวิทยาในเรื่องของพายุฤดูร้อนก็คงเป็นส่วนที่ก็เตือนกันนะครับเพียงแต่ว่าผลกระทบนั้นคงจะไม่ได้รุนแรงครับสำหรับภาคตะวันออกเราก็มีส่วนช่วยลดสภาวะความร้อน จากสภาวะอากาศที่ เรียกว่าค่อนข้างจะรุนแรงมากในปีนี้ขณะนี้ส่งผลกระทบต่อความเสียหายของมังคุดนั่นก็คืออาการก้นจีบหรืออาการตูดจีบ จากผลโตที่ได้รับในราคา120 บาทก็กลายเป็นว่าเหลือราคา50 บาทอันนี้เป็นความเสียหาย พี่น้องเกษตรกรหลายท่านก็ได้สอบถามมาทั้งทำนองว่า บ่นบ้าง ขอคำแนะนำบ้าง เล่าสู่กันฟังบ้างว่านี่มันเป็นผลกระทบรุนแรง เรื่องนี้คนที่ทำมังคุดก็ทราบดีอยู่แล้วนะครับเพราะฉะนั้นในส่วนของผมเองก็จะนำเอาประเด็นสาระในส่วนของเรื่องนี้มาเป็นคำตอบในวันนี้ สำหรับวันนี้เวลาของเราหมดลงครับพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้ขอทุกท่านโชคดีและมีความสุขทุกๆท่านสวัสดีครับ